เปิดดวงเดือนกันยายนของชาวลัคนาราศีพิจิก ได้เวลารวยทั้งเดือน มีเกณฑ์เลื่อนขั้นยศใหญ่มงลง โชคลาภเสน่หามากันเพียบ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ครับเรามาฟังครับว่าชาวลัคนาพิจิกครับเดือนกันยายนจะโดดเด่นอย่างไรบ้าง อาจารย์ก็จะดูให้ครบทั้ง7เรื่องนี่แหละครับ แล้วก็เลขนำโชคท้ายคลิปด้วยนะครับ ก็ต้องเริ่มที่ตัวเรากันก่อนเลยนะครับโอ้ตัวเราคือดาวอังคารครับ ช่วงเวลากันยายนนี้นะครับ หรือตั้งแต่ 18 สิงหาคมเลยก็ว่าได้นะ ดาวอังคารดาวประจำตัวครับ โคจรมีตำแหน่งครับ เรียกว่ามหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่ กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉง เอาแล้วครับ เป็นจังหวะที่จะได้ดิบได้ดี เป็นใหญ่เป็นโตครับ ถึงได้บอกว่าเรื่องขั้นเลื่อนตำแหน่งมงลงอะไรแบบนี้ได้หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นให้รู้เลยว่าเป็นเดือนที่ต่อสู้ฝ่าฟันแข่งขันจะประสบความสำเร็จ ดาวอังคารดาวตัวเองไปอยู่ในเรือนลาภะตัวเองเป็นบ่อกเกิดแห่งโชคลาภตัวเองจะทำอะไรสำเร็จจากตัวเราเองทั้งนั้นแปลว่าไม่ได้หมายความว่าจะได้จากหุ้นส่วนได้คนอื่น เพื่อนฝูงครอบครัวอะไรไม่เกี่ยวนะครับ ได้จากตัวเราเองครับ เพราะฉะนั้นถ้าเดือนนี้รู้ว่าดวงดีขนาดนี้ลุยทำไปเลยครับ มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะและสุขภาพร่างกายก็แข็งแรงอีกครั้งหนึ่งนะครับพ้นจากโอ้โหที่ดาวอังคารไปเจอดาวเสาร์พ้นแล้วนะครับตั้งแต่ 18 สิงหาและเดือนกันยายนอีกทั้งเดือนเลยนะอยู่ในเรือนลาภะทั้งเดือนครับถึงได้บอกว่าได้เวลารวยทั้งเดือนก็ตัวเรานี่แหละไปอยู่ในมุมดีๆแบบนี้นะครับลุยทำได้เลยนะครับจะโดดเด่นมากๆเลยนะครับ ต่อไปครับในเรื่องการเงิน ดาวการเงินถึงแม้ว่าดาวพฤหัสครับดาวการเงินจะเดินถอยหลังพักองศาทั้งเดือนนะครับแล้วก็ไปลอยอยู่ในเรือนอลิอีกต่างหากแต่อย่าลืมนะท่านได้ราชาโชคนะครับแต่ท่านไปอยู่ในบ้านดาวอังคารดาวอังคารไปลอยอยู่ในเรือนลาภะและสังเกตได้ว่าในเรื่องการเงินเนี่ยเชื่อตามนี้ได้เลยนะครับว่า 18 สิงหาเรามีชีวิตเริ่มดีขึ้นเงินทองเริ่มไหลมาเทมานะครับและบวกกับ ดาวอาทิตย์ครับจะย้ายเข้าสู่เรือนลาภะ18 กันยายนเห็นไหมครับก็กลางเดือนไปแล้วก็ยิ่งดีขึ้นอีกก็โคจรเข้าเรือนลาภะเห็นไหมครับแล้ววันที่28 กันยาอีกครับดาวพุธก็โคจรเข้าเรือนลาภะเรียกว่าเป็นเดือนที่มีดาวอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะส่งผลในเรื่องการเงินที่เคยติดเคยขาดสนก็จะดีขึ้นที่ความก็กลายเป็นหงายที่ร้ายก็กลายเป็นดีเงินทองไหลมาเทมานะครับตรงนี้ แล้วดาวศุกร์อีกครับ ที่เคยเล็งกับดาวเสาร์ที่มันสัมพันธ์กับเรือนการงานเราในเดือนกันยายนก็ย้ายออกไปเห็นไหมครับเลข6ดาวศุกร์ครับ ไปลอยอยู่ในภพสุภะได้ตำแหน่งราชาโชคอ้าวเห็นไหมก็กลายเป็นดีอีกเพราะฉะนั้นบอกเลยครับจังหวะดีๆแบบนี้นะครับ ตั้งแต่ต้นเดือนกันยาเลยนะวันที่1เลยก็ว่าได้ลุยทำให้เต็มที่ครับมีเกณฑ์ได้เงินได้ทองจะประสบความสำเร็จ มากมายได้จากตัวเราเองเป็นหลักได้จากการงานเป็นหลักนะครับโชคลาภค่อยตามมาทีหลังอันนี้ให้รู้ไว้เลยนะหรือจะไปขอกู้ขอยืมขอค้ำประกันหรือขอสินเชื่อเนี่ยจะโดดเด่นมากนะครับมีเกณฑ์ผ่านแล้วนะอันนี้ก็ให้รู้ไว้เลยนะครับลุยได้เลยนะครับตรงนี้ ทีนี้มาในเรื่องของโชคลาภบ้างโอ้โหโชคลาภก็ โชคลาภเสน่หามากันทั้งเดือนเลยนะครับเพราะดาวโชคลาภดาวพุธ เนี่ยช่วงเวลาที่ฟังอยู่เนี่ยเดินถอยหลังพักองศาอยู่เห็นไหมถ้ามันจะไม่ประติดประต่อโชคลาภมาไม่เยอะไม่ต้องแปลกใจนะครับ แต่เดี๋ยวพอเริ่มตั้งแต่หลัง30สิงหาคมดาวพุธเดินดีดาวโชคลาภเดินดีก็คือเข้ากันยายนนั่นเองนะครับ สัมพันธ์กันในเรือนการงานก่อนนะในเฟสแรกเนี่ยเพราะว่าดาวโชคลาภไปอยู่ในเรือนการงานไปอยู่ถึงวันที่28กันยานะครับดาวโชคลาภถึงได้มาเป็นเกษตราธิบดีและมหาอุดในเรือนโชคลาภเรือนตนเองแสดงว่าจากที่ฟังอยู่ถึง28กันยา เด่นในเรื่องงานโชคลาภสนับสนุนติดต่อพูดคุยเจรจาอะไรและประสบสำเร็จในด้านการงานและเสร็จแล้วพอหลังที่28กันยาก็ได้โชคลาภเป็นกอบเป็นกำจากตัวเราเองอะไรแบบนี้ได้หมดเลยนะครับ แต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากก็คือว่าเห็นดวงดาวแล้วเนี่ยดาวอังคารเราเนี่ยไม่ถูกกับดาวอาทิตย์และดาวพุธนะครับ แสดงว่าช่วงที่ดาวอังคารอยู่ stand alone เนี่ยก็คือช่วงเวลาเนี้ยหรือก่อนวันที่18กันยาเนี่ยรีบลุยทำได้เลยจะมีมุมประสบความสำเร็จเยอะแยะมากมายนะครับดาวพุธก็อยู่ร่วมกับดาวศุกร์ก็คู่ธาตุน้ำอะไรเกี่ยวกับน้ำน้ำนี่ก็ดูดีไปหมดนะครับ เห็นไหมและพอหลังวันที่28กันยาอีกดาวพุธก็มาเจอดาวอังคารในเรือนโชคลาภเป็นคู่ศัตรูแปลว่ามีโชคลาภอยู่นะครับแต่กว่าจะได้มันต้องหนักมันต้องเหนื่อยมากขึ้น เนี่ยเมื่อเรารู้ก่อนฟังก่อนลงมือทำก่อนก็จะได้รวยก่อนไงนะมีโชคมีลาภประสบความสำเร็จโชคลาภไม่ได้เหมือนการเสี่ยงโชคเสมอไปหมายถึงหยิบจับอะไรแล้วมันสำเร็จมีคนมาช่วยมีคนมาอุปถัมภ์ค้ำชูเนี่ยอันนี้ก็เป็นโชคลาภได้นะครับแต่ถามว่าถ้าเสี่ยงโชคล่ะโอ้โหเลขเกี่ยวกับตัวเราเลยนะเลขอายุเลขวันเกิดเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์เลขที่เราชอบมีเกณฑ์จะออกนะครับตรงนี้นะให้ไว้เป็นแนวทางได้เลยนะครับตรงนี้ ต่อไปในเรื่องการงานก็เห็นได้ชัดว่าดาวการงานเนี่ยโดดเด่นมาตั้งแต่เดือนสิงหาคมแล้วเพราะดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการงานเป็นเกษตราธิบดีเจอดาวพุธดาวศุกร์ดาวเสาร์นี่คู่มิตรกันหมดเลยนะครับ แล้วหลังวันที่18กันยาอีกดาวการงานโคจรอยู่ในเรือนลาภะอีกงานเป็นบ่อกเกิดแห่งโชคลาภงานการเจริญรุ่งเรืองเพราะนั้นใครทำงานแต่ก็ต้องบอกอีกแหละว่าดาวอาทิตย์กับดาวอังคารก็ไม่ได้ถูกกันเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การงานจะมีอุปสรรคบ้างเล็กๆน้อยๆก่อนจะสำเร็จหรือต้องคุยกันหลายรอบหรือต้องแก้กันเยอะหน่อยหลัง18กันยาไปแล้วแต่ตอนที่ฟังอยู่เนี่ยยังไม่ถึงไงเพราะฉะนั้นจังหวะนี้เราก็ลุยทำเลยการงานจะไม่ติดไม่ขัดรุ่งเรือง เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งก็ได้หรือใครตอนนี้มีการปรับตำแหน่งใหม่หรือจะเป็นในส่วนของการปรับยศสมมุติเป็นทหารตำรวจอะไรอย่างเงี้ย จังหวะเนี้ยมานะครับมีเกณฑ์ได้นะครับโอ้โหหรือเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ได้เลยก็จะยิ่งดีเห็นไหมหรือคนทำงานประจำก็เรียกว่างานมาดีมาเยอะอันนี้โดดเด่น นะครับหรือคนทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยโอ้โหจะมีอะไรจะขยับขยายจะออนไลน์มากขึ้นอะไรแบบเนี้ยไปทำในทิศทางที่เราต้องการเราชอบอะไรไปลงมือทำแบบนั้นนะครับมีโปรเจกต์อะไรรีบคุยรีบเจรจารีบปิดการขายนะจะยิ่งโดดเด่นมากนะครับตรงนี้และเชื่อเลยครับว่าดาวการงานเป็นสัมพันธ์กับดาวหลายดวงเนี่ย จะต้องทำงานหลายอย่างงานหลายจ็อบงานหลายแบบทั้งงานที่ตรงและไม่ตรงที่ง่ายและยากเจอหมดนะแต่สุดท้ายแล้วลาภะเป็นเกษตราธิบดีช่วงปลายเดือนแปลว่า successful enrich ร่ำรวยเจริญมั่งคั่งครับโอ้โหยินดีด้วยเลยนะครับตรงนี้เพราะนั้นเป็นเดือนที่ดีนะครับเดือนกันยายนเนี่ยเพราะเดี๋ยวเข้าเดือนตุลาเนี่ย ดาวอังคารเราย้ายเป็นวินาศนะครับเพราะนั้นรีบลุยเลยนะอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยโอกาสดีๆไม่ได้มีมาบ่อยเพราะนั้นน้ำขึ้นต้องรีบตักครับลุยได้เลยนะครับจังหวะนี้ ต่อไปในเรื่องครอบครัวครับก็คือดาวราหูเห็นไหมครับยังลอยอยู่ในเรือน อริครับแต่ก็เป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีเรื่องราวอะไรในเดือนกันยายนนี้ให้เข้าใจให้อดทนไว้เป็นเดือนสุดท้ายแล้วเราจะหลุดพ้นจากพันธนาการในเรื่องของครอบครัวแล้วบางคนติดขัดในเรื่องบ้านรถที่ดินของพังอะไรต่ออะไรคุยกับคนในบ้านไม่ค่อยรู้เรื่องมีปัญหาเดือนสุดท้ายแล้วครับ เดือนหน้าดาวราหูย้าย หลุดออกจากเรือนอริเข้าภพปุตตะเนี่ยแล้วเดี๋ยวอาจารย์ก็จะทำคลิปดาวราหูย้ายมาฟังกันเยอะๆได้เลยจะดูแบบเจาะลึกถึงวันเกิดกันเลยนะจะละเอียดมากนะครับเพราะนั้นเรื่องครอบครัวอดทนไว้มีอะไรนะครับเป็นช่วงสุดท้ายแล้ว ความรัก ความรักนี่ก็ดูดีนะครับ นะเพราะว่าดาวศุกร์เป็นดาวคนรักเนี่ย เดือนกันยายนถอยหลังกลับมาเป็นราชาโชคเนี่ยถึงได้บอกเสน่หามาเพียบ ก็จะได้ทั้งแฟนเปย์ก็ได้อะเพราะเป็นราชาโชคก็แฟนจัดให้นะครับแฟนสนับสนุนส่งเสริมให้เราประสบความสำเร็จแฟนพาไปกินพาไปเที่ยวแหมดูดีนะครับแต่ระวังแฟนเจ็บไข้ได้ป่วยหน่อยนะเพราะดาวศุกร์เนี่ยเดินไม่ปกติเดินพักมนอยู่นะครับนะแล้วย้ายราศีวันที่28กันยาเนี่ยไอ้วันที่28กันยาเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะต้องระวังอีกรอบหนึ่งเพราะศุกร์ไปเล็งกับเสาร์มาเป็นคู่ศัตรูกันนะแต่ในช่วงก่อน28กันยาเนี่ย เรื่องราวดีๆเกิดขึ้น คนโสดมีเกณฑ์ คนรักเก่ากลับมาอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เขาเรียกยามเมื่อลมพัดหวนนี่ก็ได้อยู่ในภพสุภะนำมาซึ่งความสำเร็จความเจริญนั้นเรื่องความรักก็เรียกว่าประคับประคองดูดี เอาใจใส่กันใครมียังไม่มีโสดก็มีคนมาคุยได้หมดนะครับเจอสัมพันธ์กับการงานก็ได้สัมพันธ์กับแดนไกลสัมพันธ์กับออนไลน์ได้หมดเลยนะครับผมถือว่าดวงเรื่องความรักก็ใช้ได้นะครับให้8เต็ม10เลยนะแต่ว่าฝากหน่อยช่วงปลายเดือนนะระวังคำพูดนะถ้าพูดดีก็เป็นสีแก่ปากถ้าพูดมากปากก็มีสีหรือโพสไม่คิดปลายเดือนนี้ชีวิตเปลี่ยนโดยเฉพาะ28กันยานะครับอันนี้ฝากไว้ สุดท้ายเรื่องลูกและบริวารนะครับก็คือดาวพฤหัสถึงแม้จะลอยอยู่ในเรือนอริแต่ก็เดินถอยหลังพักองศาแต่ยังได้ราชาโชคนะครับแล้วก็ เขาอยู่บ้านดาวอังคารเนี่ยอังคารก็ไปเป็นมหาจักรอยู่ในเรือนลาภะแปลว่าลูกบริวารมีเกณฑ์ที่จะ ช่วยเหลือเกื้อกูลเราได้ในระดับหนึ่งแต่ไม่ดีเท่าเราทำเองเนี่ยเห็นไหมดูดวงมันจะบอกอย่างเงี้ยว่าควรให้ใครทำทำเองคนอื่นทำอะไรอย่างเงี้ยแฟนทำที่บ้านทำแต่เดือนนี้เราทำเองลูกบริวารก็จะมาเป็นเขาเรียก second chance เป็นโอกาสที่2อีกทีหนึ่งนะครับก็คุยกันดีๆก็จะผ่านได้แต่เห็นได้ชัดแล้วว่าถ้าเข้าปลายเดือนหรือกลางเดือนไปแล้ว18กันยา28กันยาเนี่ยระมัดระวังในการพูดการจาหน่อยนะครับก็จะผ่านได้ก็จะเป็นการดีค่อยพูดก็จาหรือถ้าเราเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็ให้แม่คุยหาให้คนมาช่วยคุยหาคนกลางอ่ะนี่คือทางแก้นะครับก็ทำให้เราผ่านได้นะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นสรุปแล้วเนี่ยโอ้โหเป็นเดือนที่ดีเดือนหนึ่งเลยนะดาวเข้าเรือนลาภะถึง3ดวงน้ำขึ้นต้องรีบตักโกยได้โกยเลยนะครับ เลขนำโชคครับ5706ครับขอให้ชาวพิจิกเฮงๆรวยๆครับ และแน่นอนครับที่อาจารย์ทายเนี่ยเป็นภาพรวมดาวจรนะครับใช้เป็นไกด์ไลน์ได้นะครับเป็นเข็มทิศนะครับแต่ถ้าอยากรู้ของเราแบบเจาะลึกแบบแม่นยำแบบละเอียดได้มากได้น้อยเนี่ยต้องดูดวงดาวตอนเกิดและวันที่เกิดครับ อาจารย์เกตเทวายินดีครับรับดูดวงแบบนี้เลยนะครับคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์อย่างแน่นอนทำตามลูกศรชี้เลยครับ add ไลน์ @เกตเทวา65มาครับแล้วทำตามที่ไลน์บอกรับประกันได้ภายใน24ชั่วโมงหลังจองมาแน่นอนครับแล้วใครที่เริ่มอยากดูกับอาจารย์เกตเทวาแล้วไปฟังต่อให้จบอาจารย์จะมีบอกว่าดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาได้อะไรบ้าง ค่าครูเท่าไหร่ต้องทำเช่นไรและยังมีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นภาพรูปดวงเราเองนี่แหละมีติดตัวติดมือถือไว้ดีอย่างไรฟังตามนี้ได้เลยนะครับ
แล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนแล้วครับจึงเป็นช่องมหาชนนะครับที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับเพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับเป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับอาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวดจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ 3ครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับ4ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับแล้วอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับบูชาเพียง199 บาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ @greattewa65 ครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงิน199 บาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกตเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับอาจารย์เกตเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับเพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณ10ดวงครับบวกดาวจรอีก10ดวงครับจะบอกได้หมดทุกอย่างครับจะมีคำตอบครับช่วงเวลาไหนจะดีจะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับ เราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลง จะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับ ครอบครัว บ้าน รถ เดินทางเพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน QR code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียง 799 บาท เพียงเท่านั้นครับ ประสบการณ์เรียกว่าเกือบ 10 ปีนะครับ เพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็ add ไลน์นี่ครับ @greattewa65 ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับ ทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ @greattewa65 นะครับแล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับว่าสะดวกช่วงไหนถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับแล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอน